ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ยอดมากเลยครับ
สนุกอ่ะ มันไม่ได้ยากอ่ะ
มันก็เหมือนเราหายใจได้ในน้ำอ่ะ เหมือนปลาเหมือนปลา
พอได้ไปดำน้ำจริงแล้ว อาชีพ divemaster ยังอยากเป็นอยู่ไหม
ไม่ยากครับ ไม่เกินสิ้นปีครับต้องได้เป็น
Very good.
Oh.
Yeah, because you, you do like this, you know, but you, you clean in your mask, it's okay. Okay. So now I will take one by one and we will swimming together, okay?
แค่นี้ยังสวยอ่ะไม่เห็นพื้นแล้วมันมันเห็นสะท้อนของน้ำมันก็สวยแล้วเอาลองลองดู
สนุกเปล่าอ่ะ
สนุกค่ะ
หรอ ยากไหมไอใช้เครื่องมืออะไรเงี้ย ยาก
ก็นิดนึงค่ะ ตอนแรกก็งง อันเนี้ยพอลงไปเราก็ไม่ต้องกดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกดปล่อยเลย
อ๋อปล่อยเลยหนูยังกดคาอยู่เลย
ปล่อย
ความที่ว่าตัวเองตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นมันก็เลยกลัว แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเป็นตะคริวบ่อย ก็เลยไม่ได้แน่เลย ก็เพื่อนปลอบใจน่ะค่ะ แล้วตะคริวมันก็ไม่เป็น
ทุกคนน่าจะทำได้ แต่ว่าถ้าใจเราคิดว่าเราทำได้ เราก็ทำได้